แทนที่ท่านจะพักผ่อนแต่ท่านก็ออกไป เล่นดนตรีเปิดหมวกหรือรับบริจาค เป็นทุนในการที่จะซื้อหมวก นิรภัยแจกเด็กๆเยาวชน
ปลายทางฟ้ามีแสงรางไร จะไปจนถึง แสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
ผมได้ไปทำเอาหมวกกันน็อคไปแจกให้เด็กๆเงี้ย เราไปเห็นรอยยิ้มของเด็กๆเห็นเด็กๆอย่างเมื่อกี้ตอนเราไปแจกเสร็จแล้วเนี่ยเห็นพ่อแม่มารับ เด็กๆใส่หมวกพ่อแม่ใส่หมวกกันน็อคเนี่ยแล้วเราก็โอ๊ยเราก็มีความสุขแล้วมีความอิ่มอกอิ่มใจแล้วว่า หมวกที่เราให้ไปเนี่ยเขาใส่กันนะ
อยากจะเป็นหนึ่งกำลังใจ แล้วก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่อยากจะส่งต่อผ่านต่อให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าคนดีๆตำรวจดีๆในสังคมอะค่ะที่ทำเพื่อเด็กๆ เพื่อประชาชนอะยังมีอยู่อีกหนึ่งท่านก็คือท่านรองวีระนะคะ ก็จะขอเป็นกำลังใจให้ท่านตลอดไปค่ะ